สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่แถวบางกระทุ่มกันบ้างครับ นี่มาดู T12 เอ้ย T12 ครับ สีเหลืองครับ คันเหลืองครับ น่าจะน้อยกว่า นั่นก็น่าจะจอห์นเดียร์ ช้ากว่าจอห์นเดียร์หน่อยครับ นี่เป็นหกล้อเลย เป็นรถหกล้อครับ ก็จะมาช้าหน่อย มันเล็กเล็กไป เนี่ย อ้อยหลามครับ หายไปแล้ว T12 ครับ เป็นโค้ดของเขาหรือเปล่า โอ้ย เจ๋งครับ มาเจอสีเหลืองกันบ้างครับ <coughs> ตู้แอร์เหมือนกันครับ แต่เล็ก อันนี้คันนี้คันเล็ก หกล้อครับ หกล้อรอง มันได้เป็น 10 ล้อ เอาพวงมาลัยเหมือนกัน คันเล็กกว่า กับตัวนี่ หกล้อฮีโน่ครับ ฮีโน่ FC ครับ นี่ แทงร่องเหมือนกันครับ นี่คันนี้ก็น่าจะคันเล็ก ว้าว อัจฉริยะมากครับ โอ้ เต็มแล้ว โอ้ เต็มแล้ว ไวมากครับ สองรอบเองเต็มแล้ว เต็มรถแล้วครับ เนี่ย อ๋อ คลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปดูเขาตัดอีกรอบนึง ลองอย่างฝุ่นครับ เกือบเต็มแล้วอะ โคตรไวเลย ไม่เป็นใบพัดเลยวะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อ๋อ รถมาเป่าของแล้ว เติมน้ำมัน แอร์แมนครับ ปั๊มลมแอร์แมน โอ้ ก็เต็มไว โอ้ โอ้ ลองเลยครับ รถลอง โอ้ เต็มไวมาก คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ